รุ่นรุ่นพี่น้องรุ่นรุ่นรุ่นได้บ่ได้เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้เด้อ เอาแล้วพี่น้องเกาะแล้วครับเกาะแล้วเกาะแล้วเกาะแล้วพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้กะได้มาต่อแมงดาคือเก่าเด้อพี่น้องต่อแมงดาคือเก่านะครับมื้อนี้กะมากับเซียนควนคือเก่าพี่น้องเซียนควนเจ้าคือเอามาสองระบบแท้มื้อนี้
สองระบบแล้วครับ
เอาพี่น้องเบิ่งเอาฮอดซุ่มมาพร้อมครับ
ตรงทึ่งต่อครับ
อุ้ยเจ๋วอีหลี เป็นได้พอแล้วมันบ่นี่คือขวักมือไวๆแค่นี้
สองห้องสองห้องเลยครับ
สองห่วงเลย เอาพี่น้องรุ่นน้ำกันเบิ่งน้ำกันพี่น้องครับก็ฝากกดติดตามด้วยเด้อพี่น้องในช่อง YouTube อีสานบ้านโนนชาดเด้อพี่น้องเด้อก็ขอบบุญขอบคุณล่วงหน้าเด้อพี่น้องสำหรับเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะครับพี่น้องครับ ก็ขอบบุญขอบคุณครับผมเอาเซียนวางใดเกาะนำได้บ่ เอาเลยเอาเลยเอาเอาซุ่มวางก่อนแหน่เห็นว่าก็เด้ เอาแล้วครับพี่น้องครับเซียนควรนำแล้วครับ
ไม่
ปึ๊บปึ๊บลงแล้วเด้อพี่น้องเด้อบ่รู้ว่าเขาสิแลนเขาบ่เขาเนาะ เป็นไดเบามาบ่ มันโดดลงหันละมั้งหัน พอดีเขาขึ้นมาอยู่ทางห้างเนาะพี่น้องเนาะ ปอดปอดอยู่ทางห้างบัดที่นี่ผมยางมากกระโดดบอมลงเด้อพี่น้องเด้อนั่นนั่นเลียนขึ้นมาเร็ว ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็วพี่น้อง เร็วเร็วครับให้เขาจับกันก่อนเด้อพี่น้องเด้อ จะเห็นเบาๆ มาเร็วพี่น้องขึ้นมาเร็วใจเย็นใจเย็นใจเย็นช็อตเด็ดให้พี่น้องเฮาเบิ่งคักๆเลย ช็อตนี่ กำลังขึ้นกันเด้อพี่น้อง เฮ็ดจังไดล่ะเบานี่
ถ้าไม่ตายนะครับ
ถ้าไม่ตายบ่ได้ดอกต่อให้พี่น้องเฮาเบิ่งก่อน เร็วๆเร็วๆดึงดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาแล้วเอาตัวตัวนึงย้อนลงไปอีก ตัวใดตัวตัวต่อ เอาแล้วพี่น้องกัดกันแล้วครับกัดกันแล้วพี่น้องกัดกันแล้วตัวต่ออยู่ข้างใต้เบาตัวต่ออยู่ทั้งใต้โอ้ยเบาควรเอ้ย เอาแล้วพี่น้องเร็วๆเกาะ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 เอาแล้วพี่น้องเอาแล้ว รุ่นรุ่นรุ่นพี่น้องรุ่นรุ่นรุ่น ได้บ่ได้เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้เด้อ เอาแล้วพี่น้องเกาะแล้วครับเกาะแล้วเกาะแล้วเกาะแล้วพี่น้อง
มาแล้วครับเสร็จแล้วครับพี่น้องเสร็จคือเก่าแล้วครับพี่น้องมันเก่าแล้วครับ
เอ้ ย เสร็จแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้เก่าแล้วครับพี่น้องตัวครับ
รุ่น
ปอด
รุ่น
ใจสิขาดครับ
ใจจะขาดหรือขาดใจหัดใจมาอยู่ โอ้ยพี่น้องรุ่นรุ่นคักรุ่นเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ โอ้นี่แน่นจริงๆนี่เนาะบ่าวเนาะมันมันก่อเนาะบ่าวเนาะ
ครับ ครับ
โอ้หมันคือเก่าแล้วพี่น้องมาดิเอาละแม่มานี่ได้แล้วพี่น้องเห็นบ่ครับช็อตเด็ดๆเลยเด้อพี่น้องเด้อ ไปบัดนี้หาอีกบัดนี้เฮาพี่น้อง กระโปรงกระโปรงกระโปรงใส่แมงดา เป็นตัวที่สองเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับพี่น้องกะหาอีกเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะเบ้าตรงตรงนี้อีกแค่เบ้าเอาซุ่มมาบ่ล่ะ มาแล้วพี่น้องเบาขวนมาแล้วครับ โอ้เสี้ยนขวนมาไหนพี่น้องเสี้ยนขวนเด้อพี่น้องเด้อ นั่นนั่นนั่นเห็นบ่ข่อยเห็นอยู่หันละเบา นั่นละเสี้ยนเออนั่นละอยู่นั่นละ จอนลองเบิ่งให้พี่น้องเฮาเบิ่งมันเขาว่าเขาถ้าว่าเขาเฮากะใส่ท่าไม่ตาย
พูดแล้วครับพี่น้อง
เนาะเป็นห้างใหม่ๆอยู่เด้ คิดว่าสิอยู่อยู่ดอก
มันมีคนมาหาหรอก โอ้หนาไปต่อพี่น้อง
เขาบ่เนาะพี่น้อง ห้างนี่เบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อลุ้นน้ำกันครับ แม่นบ่เบา แม่นบ่แล่นเข้าไป นั่นน่ะนั่นน่ะแม่นแมงดาบ่ ห้อยขึ้นมาม่วนไข่อยู่เด้พี่น้อง ห้อยคนมันเบา เอาแล้วพี่น้องมาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว หลังจากดึงไปโดนเตือบเด้อพี่น้องเด้อเสียงควันเห็ดค่อยๆเสียงควันสิหลุดเด้ บ่ทันได้จับกันดีอยู่พี่น้อง ขอกันแล้วพี่น้องขอกันแล้วครับ หรือค่อยๆค่อยๆค่อยๆหลุดเร็วหลุดเร็วเดี๋ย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 วให้มันขอกันก่อน เบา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  เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ คือบ่เรียนใส่กันเนาะตัวนี้เนาะพี่น้อง ขอเร็วขอเร็วเบาค่อยๆค่อยๆค่อยๆ เดี๋ยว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 ตัวตัวเขาว่าท่านนี่ก่อกันอยู่
ไปแล้วครับพี่น้อง
จับแล้วพี่น้องเอ้ยเสร็จอีกแล้วครับ
ครับตัวที่สามครับตัวที่สาม
โอ้ล่มก็ล่มพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เอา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 
เอา
ตอดมืออีกซะ
อืมก็แล้วครับ
เออ
นี่ก็แล้วครับพี่น้องเออ
ก็สิขึ้นไปเทิงโคกเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเป็นน้ำไหม้เนาะพี่น้องเนาะเสียงควันเฮาขึ้นไปทางคุณเนาะ
ครับครับ
พูดแล้วพี่น้องเฮารุ่นอีกกัน พี่น้องเบิ่งกันยาวๆครับพี่น้องรุ่นน้ำกันเฮา พูดละขึ้นไปทางพูดละเบาเฮา มีซีดีคือกันหั่งเบา เสียนเอ้ย ไปยังไดเนาะแมงดาบ่บ่แล่นเข้าเด้อพี่น้องต่อบ่เข้ามื้อนี้ครับ สงสัยเป็นน้ำล่มนะครับผมคิดว่า ว่าปกติเขาสิหวงหั่งนะพี่น้อง เขาสิแล่นกอด เลยนะครับ แต่มื้อนี้ ผิดปกติพี่น้องแมงดาต่อบ่เข้าครับ เบาเอาเอาซุมมาไปเอาซุมมาไป ซุมมาสักเอาเลย บ่เข้าครับพี่น้องครับหั่งมีแต่หั่งงามๆครับ แต่ว่า ต่อบ่เข้าครับ เดี๋ยวให้เส้นควนเอาซุมมาสักลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะถ่าเบิ่งนำกันครับ ให้นี่สามหั่งเด้อพี่น้องแต่ว่าบ่ได้เนาะครับ
ทำในซี่ผมครับ
สี่หั่งพุ่นบ่เบา เอาเลยสักเลย ได้บ่เนาะมื้อนี้เนาะคือเหตุการณ์จังคือแท้เนาะมื้อนี้เนาะ
มีโคตร
นั่นหั่งหนึงฝากกันไปนั่นเสี้ยน เอามันคือไหลแท้ นั่นน่ะนั่นน่ะกลัวเขาสักเลย นี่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  นี่นี่นี่ เนี่ย สักเลยจะเห็นบ่ สัก อืม โอ้สี่หาหั่งพี่น้องเอ้ยให้เดียว เดี๋ยวถ้าบ่ได้มือแรงผมจะพาพี่น้องมาลุยตอนกลางคืนนะพี่น้องเด้อเอาวิ่งมาสอนเอาเลยครับเพราะว่า เจ้าของหน้าเพิ่นสิว่าเนาะพี่น้องเนาะ มีบ่เซียน โอ้ บ่ได้อีกคือเก่าครับพี่น้องบ่หมานแถวมื้อนี้ บ่มีอีหลีเนี่ย
จริงเนี่ย โอ้ที่นี่เห็นอยู่ครับพี่น้อง
โอ้เสียนกวนหาบ่พอพี่น้องเอ้ย ปานนั้นว่าบ่มีเนาะครับ
พุ่มครับ
ฮะ จับอยู่ซุ่ม บ่แม่นว่าหั่งนี่ก็สิอยู่คือกันบ่เซียนเจ้าหาบ่พอ ให้โชว์ให้พี่น้องเฮาเบิ่งกันดู โอ้ย เอาละแม่ได้แล้วได้แล้วพี่น้องเอ้ย นี่เนาะพี่น้องหั่งหนึงเนาะ นี่เนาะ
ห้างครับ
นี่เนาะพี่น้องบ่บ่อยู่เนาะพี่น้อง เห็นไหม เช่นควรว่าบ่อยู่แม่พี่น้องเป็นไปได้จังไดมันก็ยัง บ่อยากเชื่ออยู่พี่น้อง ห้างที่ใดก่อนนี่ให้นี่ ห้างที่หาเนาะหาห้างพี่น้อง ไปไปไปเบิ่งอันให้อันห้างนั่นก็ดู ห้างที่ต่อที่แรกบ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อไปไปลุ้นน้ำกันพี่น้อง ซื้อได้หรือเปล่า เจ้าของหน้าเพิ่นสิว่าครับเพราะว่าลงยำเขาเพิ่นเนาะพี่น้อง ครับพี่น้องครับกาพอแล้วเด้อพี่น้องจับอยู่เทิงไข่เบาขวดพี่แม่อยู่แกพี่แม่ เนี่ยเนี่ยอยู่แกเนี่ย เจ้าเห็นบ่ ผียุงสูงพี่ โดดใส่เล่นั่น เนี่ยเนี่ยอุ้ยลงแล้วตัวนี้ เร็วมาสักเอาซุ่มสักเลย เนี่ยหั่ง เนี่ยเมื่อกี้จับอยู่เทิงไข่นี่แล้ว พี่หั่งไหม นั่นน่ะ สักเลยจับอยู่ทั้งไข่ตรงมองอยู่ ได้บ่เนาะพี่น้องเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่ จับอยู่ทั้งไข่อยู่เด้เมื่อกี้นี่
นะครับพี่น้อง
ผมย่างมาเอาได้แล้วพี่น้อง เอา ถือว่าหมานแล้วเด้อบัดนี้
ครับติดขาพอดีครับพี่น้อง
เออเออตอดอีกแล้วตอดอีกแล้วพี่น้อง เอา เห็นบ่ล่ะ เสร็จแล้วครับพี่น้อง เอาไข่ไว้หั่นละ นี่เด้อพี่น้องเด้อ เอา
เดี๋ยวลุ่มกับเสร็จที่เข้าพี่น้องเอ้ย
เมื่อเมื่อกี้ อยู่เทิงไข่จับอยู่เทิงไข่พี่น้องผมยางมาทายให้พี่น้องเบิ่งบ่ทันครับเอาให้อีกแล้วพี่น้อง ไปพี่น้องเฮาหาอีกครับ เพื่อพออีกจะห้างสองห้างเนาะพี่น้องรุ่นน้ำกันครับ พออีกแล้วพี่น้องอยู่แก่นั่นครับ ถ้าไม่ตายคือเก่าหรอพี่น้อง ต่อบ่เขาแล้วพี่น้องบัดนี้ใส่ซุ่มซักเอาเด้อพี่น้องเด้อ เชียนควรใหญ่ผาดเด้อห้างนี่ เล่นเล่นบ้านซักจนซุ่มหักเด้อพี่น้อง
เขียดก็น้องหันนะ
เห็นอยู่บ่ เห็นโตอยู่ เศร้าหายพอเด้ออยู่น้ำขางซุ่มเด้ ที่มักจับอยู่น้ำขางซุ่ม เห็นบ่ นั่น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 เอาแล้วพี่น้องอยู่ในซุ่มอยู่ในซุ่มเด้อพี่น้องเด้อ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เสร็จแล้วเอ้ย คือแล้วแม่
เดี๋ยว ตักตะปามาตักพึ่งดาครับพี่น้องเอ้ยชุ่มกันเลย
สักแมงดา
ครับ
แก้วแก้วแก้วพี่น้อง เฮ้ยมันสิหยุมดังเด้
ผมอะไรครับ
เสียนขวนกระดมแต่แมงดาเนาะตัวละเท่าไรนี่ ยี่สิบบ่
ตัวเลยเท้าครับ
ตัวตัวละยี่สิบบาทเนาะ
ครับ
มื้อนี้ได้อีกตัวมื้อนี้รายงานให้พี่น้องเอาเบิ่ง
แปดแล้วครับ
แปดแล้วบ่
ครับ
ฮอดอยู่บ่
หมดแล้วครับ
หกเจ็ดเนาะ ประมาณห้าหกตัว
แปด
แปดบ่ เป็นแปดตัวเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็ได้ครับ ถือถือว่าหมานอยู่นี่เนาะเสี้ยนเนาะมื้อนี้เนาะ เป็นไดเฮาเข้าบ้านไปกินข้าวเนาะ หิวข้าวแล้ว
เอาหาอีกคนหาอีกคนหาอีกคน
หาอีกก้อนบ่
ครับ
เอาเอาพี่น้องหาอีกพนะเสี้ยนควรว่าพี่น้องเอาลุ่นน้ำกันพี่น้องหาพออีกจังห้างสองห้างเด้อพี่น้องเด้อ
ห้าอีก ไปติดต่อ เนี่ยถ่าย
อยู่แก่นี่มีห้างเดียวครับพี่น้อง เนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นตะมีคักเด้อนี่ให้นี่เสี้ยน สิย่างไปจังไดก่อนเฮา
อยู่อยู่กลาง จุ่ม
อยู่กลางก็หาคือเก่าล่ะไปไปไปทางพุ่น มาแล้วครับมาแล้วพี่น้องนี่ห้างหนึ่งอยู่ไกลๆนี่เสียนควนดึกเลยเอาซุ้มนี่ล่ะถ้าไม่ตายเฮาเลยพี่น้อง ดูน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อนี่ นี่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 ห้างแมงดาเนี่ย เสียนควนบ่เห็นอีกแล้วพี่น้องเอ้ยสไตล์เก่าแล้วพี่น้องครับ เอาแล้วพี่น้องยอง ยองปึ๊บอืมโดดปะกบพี่น้องมันนี่ สิได้บ่เนาะห้างนี่เนาะพี่น้องเอ้ยลุ้นน้ำกันเด้อพี่น้อง
พอแล้วครับไปแล้ว
เอ๊ะ
พอแล้ว
อุ้ยเสร็จอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
พอแล้วครับพี่น้อง เรียบ
ลมลมลมมื้อนี้ เฮ้ยเฮ้ย โตโตจักสี่หอมดีขนาดเล่นบ่นี่เซียน บ่บ่ต้องพูดเล่นบ่นี่
ยังครับ
พ่อไว้ใส่อีกข้างหนึ่ง
นี่คือคน
ไปไปพี่น้องเฮา ไปเชิญคนเจ้าใหญ่หั่นน่ะ เจ้าเป็นคนพ่อเนาะ บรรยากาศก็เที่ยวแดดเที่ยวบดอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ขึ้นมานี่ทรงมีอยู่พี่น้องแมงดาครับ ไปทางพุ่นอ่ะเซียน ไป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  มันหยังพ่ออีกทีเดียวโอ้ยกั่งกบซองโอ้ยมองหยังเด้อนี่ เอาแล้วเด้อพี่น้องลีลาขนาดเด้อพี่น้องพุ่นนี่เซียนควนครับ ไปแดดออกมาแล้วบัดนี้ แก้วแล้วบัดนี้ เป็นตายูบ่ล่ะเซียนควนหั่ง
โอ้
ใหม่ๆเล่นบ่ โอ้เนี่ยอยู่แก่กันแท้นี่พี่น้อง อยู่ข้างกันแท้เด้อ เอาเลยจะเล่นคักหลายสิตื่นก่อน เออ จังสั่นละแม่ อยู่บ่
นี่นี่ครับ
เฮ้เฮ้ เอาแล้วพี่น้องเอาแล้วครับแสดงว่าอยู่อยู่แก่นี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 ่อยู่พี่น้อง
อืม
ออกไปใส่ไม่ได้ดอกอยู่ในซุ่มละ
เดี๋ยวครับพี่น้องไปเร็ว เดี๋ยวครับเร็ว เนี่ยครับข้อครับพี่น้องเนี่ย เอ็ดครับเอ็ด
ไป แก้วพี่น้องแก้วขนาดเลยครับ มื้อนี้ถือว่าได้อยู่เนาะตอนตอนตอนนั้นว่าสิบ่ได้บัดนี้ ได้จักโตมื้อนี้เซียนห้อม
ยิบแล้วครับ
แม่นบ่เดี๋ยวนี้
ยังครับ
ป๊าดพี่น้อง ได้สิบโตแล้วบ่เซียน ป๊าดเปิดเปิดกระปุกให้พี่น้องเฮาเบิ่งกันดู ปุกหวานเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็ลมลมครับพี่น้องครับมื้อนี้ ลมแห้งหลาย นี่บ่สิบตัว น้อง นี่ได้สิบตัวเด้อพี่น้องเด้อ ถือว่าหมานอยู่พี่น้องสิเข้าบ้านแล้วล่ะพี่น้อง จังใดกะพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เข้าบ้านไปหากินข้าวก่อนครับ สวัสดีครับ
ยังยังยังล่ะครับพี่น้อง